มีที่ไหนสักแห่งไหม ที่ฉันจะสามารถหลบภัยในโลกอันโหดร้ายนี้ได้
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย สดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อ หนึ่งถึงสอง ผู้ที่อาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุด จะอยู่ในร่มเงาของผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ข้าพเจ้าจะทูลพระยาเวห์ว่า ที่ลี้ภัยของข้าพระองค์และป้อมปราการของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ผู้ที่ข้าพระองค์ไว้วางใจ
ในแต่ละวันมีข่าวร้ายมากมายโหมกระหน่ำใส่เรา ทั้งข่าวความขัดแย้ง ทะเลาะวิวาท ภัยพิบัติทางธรรมชาติ โรคร้าย และเชื้อไวรัสที่ดื้อยา เรายังได้ยินข่าวคนที่ต้องสูญเสียคนที่เขารักไปด้วยอุบัติเหตุโดยไม่ทันตั้งตัว และพวกเราก็ถามตัวเองว่า มีที่ไหนสักแห่งไหม ที่ฉันจะสามารถหลบภัยในโลกอันโหดร้ายนี้ได้ คำตอบคือ มีอย่างแน่นอน พระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่งล่วงหน้า และพระองค์ทรงสัญญาในถ้อยคำของพระองค์ว่า มีการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งเลวร้ายทุกอย่างที่เกิดกับมนุษย์ ไม่มีกับดักอะไรที่มารวางไว้ ที่พระบิดาของเราจะไม่สามารถนำเราออกจากกับดักนั้นได้ ถ้าเราไว้วางใจพระองค์ และให้พระองค์เป็นที่ลี้ภัยของเรา นั่นคือพระสัญญาของพระองค์ในสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวกลางดึก มือปืนที่บ้าคลั่ง เชื้อไวรัสชนิดที่ไม่มีใครรู้จัก และการโจมตีจากผู้ก่อการร้าย พระเจ้าตรัสว่าท่านจะไม่กลัวความสยดสยองในกลางคืน หรือลูกธนูที่ปลิวไปในกลางวัน หรือกลัวโรคภัยที่ไล่มาในความมืด หรือความหายนะซึ่งทำลายในเที่ยงวัน ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อ ห้าถึงหก เมื่อคุณได้ให้พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยของคุณ ทูตสวรรค์ก็จะคอยระวังป้องกันดูแลชีวิตของคุณอยู่ในขณะนี้ ตอนนี้ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อ เก้าถึงสิบเอ็ด ทูตสวรรค์เป็นผู้ที่เอาใจใส่ถ้อยคำของพระเจ้า ดังนั้นคุณควรใส่ใจถ้อยคำของพระเจ้าด้วยเช่นกัน นั่นหมายถึงการที่คุณเห็นด้วย และพูดตามถ้อยคำของพระเจ้าพูดถึง การที่พระองค์ปกป้องคุ้มครองคุณ แล้วทูตสวรรค์ก็ถูกส่งมาเพื่อเป็นผู้ปรนนิบัติคุณ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่หนึ่งข้อสิบสี่ อย่าให้เราพูดหรือแม้แต่คิดว่าถ้าสิ่งเลวร้ายเกิดกับคนเหล่านั้นได้ก็คงเกิดขึ้นกับฉันได้เหมือนกัน แต่ให้เชื่อและพูดดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อเจ็ด พันคนจะล้มอยู่ที่ข้างๆฉัน หมื่นคนล้มลงที่มือขวาของฉันแต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้ฉัน โลกนี้บอกว่าคุณจำเป็นต้องประสบกับเรื่องที่น่าหวาดกลัวรอบตัวคุณอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่พระเจ้าตรัสว่า เจ้าอยู่ในโลกนี้แต่เจ้าไม่ใช่ของโลกนี้ เจ้ามีการปกป้องคุ้มครองจากเรา เพราะเจ้าเป็นของเราและอยู่ในเรา ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสิบสี่ถึงยี่สิบสาม คุณได้เข้าไปสู่ที่ลี้ภัยของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดด้วยความเชื่อซึ่งเป็นที่ที่สิ่งเลวร้ายไม่สามารถแตะต้องคุณได้เลย ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีชีวิตอยู่ในยุคสุดท้ายนี้ด้วยความกลัวเลย เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นป้อมปราการป้องกันคุณ ถ้อยคำของพระองค์บอกดังนั้น และผู้ที่ไว้วางใจถ้อยคำของพระองค์อย่างเต็มหัวใจ จะพบว่าถ้อยคำของพระองค์นั้นเป็นจริงในชีวิตของเขา
คุณอยู่ในโลกนี้โดยมีการปกป้องคุ้มครองจากพระเจ้า เพราะคุณเป็นของพระเจ้าและพระองค์ทรงอยู่ในคุณ
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ไม่ว่าโลกนี้จะมีเรื่องโหดร้ายเกิดขึ้นมากมายแค่ไหน แต่ลูกเชื่อในพระสัญญาของพระองค์ที่บอกว่า พระเจ้าปกป้องลูก ไม่มีอะไรทำอันตรายลูกได้ ลูกขอลี้ภัย อยู่ในพระสัญญาและความรักของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน